สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็พาเด็กๆที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครแหลมฉบัง ของเราไปเที่ยวดูโลมาโชว์กันที่พัทยากันนะคะ โลมาโชว์ที่พัทยาฟินนาเรียมนะคะ อยู่ที่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะคะ การเดินทางของเราก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลนครแหลมฉบังของเรา เดินทางไปยังจุดหมายปลายทาง พัทยาฟินนาเรียม ใช้เวลาโดยประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ โดยประมาณเราก็จะผ่านถนนเส้นเลียบทางรถไฟนะคะ อยู่ที่อำเภอบางละมุงค่ะสถานที่ท่องเที่ยวหรือแหล่งท่องเที่ยว ก็จะมีม้าแคระ มีฟาร์มจระเข้ที่อยู่ใกล้ๆกับพัทยาฟินนาเรียมนะคะ พัทยาฟินนาเรียมจะตั้งอยู่ติดด่านเก็บเงินพัทยาเลยค่ะ มอเตอร์เวย์นะคะ อยู่ติดตรงข้ามกันเลยค่ะ ด้านหน้าขวามือตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นด่านเก็บเงินด่านพัทยานะคะพอมองมาด้านซ้ายตรงข้ามกันก็จะเป็นพัทยาฟินนาเรียมนะคะ โลมาโชว์ของเรานั่นเองแค่เห็นป้ายด้านหน้าก็รู้ความอลังการนะคะ เด็กๆตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เห็นรูปปั้นโลมาด้านหน้าตัวใหญ่ๆนะคะ เด็กๆตื่นเต้นมากเลย อยากจะเห็นการแสดงแล้วไม่ใช่เฉพาะเด็กๆที่ตื่นเต้นนะคะ คุณครูก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของคุณครูเหมือนกันนะคะ ในการมาดูโชว์โลมาตอนนี้เป็นเวลา เก้านาฬิกานะคะ เก้าโมงเช้านะคะ แดดก็ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ อ่ะยืนรอยืนรอ สวัสดีค่ะ เชิญจับเพื่อนทางนี้ เนี่ยเชิญจับเพื่อนตรงนี้ เอ๊ะ อ่า
อ่าจับคู่กันไว้ลูก
โอเค อ่ะพอจับมือเพื่อน อ่ะเดินตามครูหนึ่งมา จับมือกัน เดี๋ยวรอก่อน รอครูหนึ่งก่อน รอครูหนึ่งก่อน อ่ะเดินมา มองคุณครูค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง มันมองไม่เห็นทาง แป๊บนึงค่ะ สกาย เธอรอเพื่อน
ไม่มองคุณครูเลย
เธอรอเพื่อน
จินจับมือไว้ หนึ่งไม่เข้าห้องน้ำหรอก
ห้องน้ำก่อน เข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวพาไปดูโลมา เข้าห้องน้ำจ้ะ <laughs> โน้นพาเข้าห้องน้ำนะ ไปเข้าห้องน้ำกันก่อน ไม่ได้ใส่แพมเพิร์สมาเหรอพี่ ไม่ได้ใส่แพมเพิร์สมาเหรอ
จินอะไม่ได้ใส่ เจ๊ปันไปคนที่ไม่ได้ใส่แพมเพิร์สเธอฉี่เลยฉี่เลย
เข้าห้องน้ำ โอเค เข้าห้องน้ำ
ยืนรอ
เอามานี่เลยพี่ เพราะว่าเราเข้าไปด้วยไม่ได้ไง ผู้ชายแล้วค่ะ
ไหนฉี่เสร็จหรือยัง
เยอะแยะเลยค่ะ ห้องน้ำเพียบเลยลูก พี่ติม
เจ๊ปันมาเจ๊ปันออกมาสิคุณครูจะทำให้ มา
ห้องน้ำสะอาดอ่ะ
เออห้องน้ำสะอาดเยอะแยะเลย
เข้าเลยลูก เข้าเลย ฉี่ไหม เดินไป
ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพก่อนนะคะ โดยการหันหน้าไปทางนู่น แล้วเราจะเอาฉากวิวตรงนี้อ่ะเด็กๆ ขยับโดยไม่ลุกได้ไหมคะ
หันหน้าโดยที่ไม่ต้องลุกลูก เด็กๆหันหน้า คะ มาดูอะไร จินมาดูอะไร อันนี้มาดูอะไร มาดูปลาอะไรคะ ดูปลาอะไรคะ ปลาอะไรคะ
ปลาโลมา
ปลาโลมา มาดูโชว์ปลาโลมาใช่ไหมโลมาจะทำอะไรให้เราดู
มีหาง
อะอะไรนะคะ มีหาง มีอะไรอีก อะไรนะคะ
ปาก
อะไรนะคะ มีตา มีอะไรอีก โลมามีอะไรอีก
รถ ตีลังกาให้ด้วย
อ๋อ โลมามันตีลังกาด้วย มันทำอะไรได้อีก มันทำอะไรได้อีก
มันเต้นได้ด้วย
ว้าว มันเล่นได้ด้วย มันเล่นอะไรอ่ะ มันเล่นอะไร
มันเล่นลูกบอล
มันเล่นอะไรนะ เล่นลูกบอล
เล่นลูกบอล
ลูกบอล มี มีปลาโลมาแล้วก็มีแมวน้ำด้วยนะ
มีแมวน้ำด้วย
ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีจริงหรือเปล่า แล้วมาเล่าให้คุณหนึ่งฟังด้วยนะ โอเคไหม โอเค สัญญากัน
ฟังด้วยนะ
โอเค มาเล่าให้ฟังด้วยนะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจไหมคะ เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
<laughs> เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
<laughs>
เข้าใจค่ะ
เก่งมาก
มาดูกันที่สามสี่ห้าหกเจ็ดสิบสองสิบสามสิบสองคนเลยอ่ะโอเคมาเฉลยกันดีกว่าโลมาของเราที่นี่กินอะไรคำตอบคือ คือ คือ ปลานั่นเองนะตอบมา โอเคฮะเด็กๆจ๋ารู้ไหมครับว่าโลมาที่นี่ของเราควรพาตัวเล็กเป็นอาหารเท่านั้นนะครับเพราะว่าทำไมถึงโลมาของเรากินปลาจริงแล้วเด็กๆครับโลมามีฟันแต่เวลากินปลาเลยเนี่ยเขาจะไม่เคี้ยวเลยนะเวลาเขากินปลาเนี่ยเขาจะกลืนลงไปเลยนะฮะโลมากินปลาเก่งมากๆเลยนะครับโอเคข้อนี้เด็กเก่งมากๆเลยนะฮะต่อไปข้อที่สามแล้วเริ่มยากขึ้นมาแล้วนะใครพร้อมในข้อที่สามอ่ะตบมือ ตบมืออีกทีนึงให้อีกทีนึงตบมือรัวตบมือรัวตบมือสามครั้งหนึ่งสองสามตบมือรัวอีกที เก่งมากโอเคแสดงว่าทุกคนพร้อมแล้วนะครับต่อไปฮะเด็กๆฮะข้อที่สามจะเริ่มยากขึ้นมาแล้วนะครับเด็กๆครับรู้ไหม
ใครอยากเลี้ยงโลมา
ไม่ใช่แค่เด็กนะคะที่สนุก คุณครูก็ตื่นเต้นและสนุกกับการเล่นเกมของวิทยากรนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาให้ความรู้ แล้วก็มีกิจกรรมระบายสีให้เด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆชอบมากเลยนะคะ แล้วก็จะมี การระบายสีนำไปประกวดด้วยนะคะ เด็กๆตั้งใจทำมากๆเลยค่ะ ตั้งใจระบายสีพี่โลมา เพื่อที่จะให้พี่โลมาของเราสวยที่สุดนะคะ เด็กๆของเราอายุสองขวบครึ่ง ถึงสามขวบและสี่ขวบนะคะ ก็จะมีอเตรียมอนุบาลกับอหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นการระบายสีแค่เขาจับสีถูกวิธี เราก็ชื่นใจแล้วนะคะ
ต่อไปนะครับโอ้
ยิ่งถ้าเด็กๆระบายสีไม่ออกนอกเส้น
โอเคเด็กๆจ๋าตอนนี้เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายกันแล้วนะครับอ่าเด็ก
ก็จะเป็นความภาคภูมิใจของคุณครูมากเลยนะคะ นั่นหมายความว่าพัฒนาการของเด็กๆปกตินะคะ
ๆที่ไม่ได้ยินเอาใหม่เอาใหม่ ปรบมือหนึ่งครั้ง
ลูกตามาดูอะไรคะ
ขณะนี้ก็ได้เวลาในการรับชมพี่โลมาแล้วนะคะ เด็กๆตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ โลมาเป็นสัตว์ที่ฉลาดและเรียนรู้สิ่งต่างๆของเขาได้ดีเลยนะคะ ดูจากการที่ ได้ฝึกฝนมาแล้วโลมาเก่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีแมวน้ำนะคะ อุ๋งอุ๋งนะคะ แมวน้ำ ก็เก่งไม่แพ้โลมาเลยค่ะ หลังจากที่รับชมการโชว์โลมาและแมวน้ำแล้วนะคะ ก็ได้เวลาเดินทางกลับสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ เด็กๆก็หมดพลังกันไปเลยทีเดียวค่ะ รับชมกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ